ภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้สำหรับ ท่านที่ตามหา อเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับ มีทั้ง อนาคตพ่อพันธุ์ ตัวที่พี่น้องเห็นเนี่ยนะครับนะ นี่ผมใช้คำว่าอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ แล้วยังมี พ่อพันธุ์นะฮะอายุเกือบ3 ปีอีก1ตัว นะครับแล้วมีพันธุ์แท้แม่ลูก อีก1คู่แล้วก็มีสาวน้อยพันธุ์แท้อีก1คู่วันนี้ เปิดแบบอยากขายพี่น้องครับนะฮะ ซึ่งราคาที่พี่น้องจะได้ฟังต่อไปนี้เนี่ย เป็นราคาขายเลยนะครับเพราะว่าขายถูกมากๆแล้วนั่นเองนะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอ ครับวันนี้ อย่างที่ผมได้เกริ่นเมื่อ สักครู่นี้ฮะ นะครับ นี่คือตัวที่1ครับอนาคตพ่อพันธุ์ คุมฝูงนะครับ เดี๋ยวฟังรายละเอียดแล้วก็ ฟังราคานะฮะแล้วก็ให้ดูเนื้อดูตัวใกล้ๆด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องครับทำไมผมถึงบอกว่าอนาคตพ่อพันธุ์ฮะ มันดูเหมือนใหญ่เหมือนอายุเยอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผม นะครับ นี่คือมิสเตอร์บวก K บวก number 41ครับนะฮะเกิดเมื่อวันที่2 เดือน 10 2023 ครับ นะฮะ อายุ16 เดือนพี่น้องนะครับผมมาเจอตอนแรกผมก็คิดว่า 2-3 ปีจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ มีทั้งใบพันธุกรรมแล้วก็ ฟันล่างนะครับฟันล่างเนี่ยยังไม่ผัดฟันเลยนะฮะยังเป็นฟันน้ำนมอยู่เลยพี่น้องครับแหกดูแล้วเนี่ยใสสะอาด เงาวามอยู่ครบทุกซี่ฮะนี่คืออนาคตพ่อพันธุ์ครับผมนะส่วนสูงครับผม วัดแล้วนะครับ160บวกลบนิดหน่อยฮะ นะครับ160บวกลบนิดหน่อยผมให้ไม่เกิน2เซนถ้าลบก็คือประมาณ158 159ประมาณนั้นครับ นะส่วนสูงนะฮะตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกของมิสเตอร์ UNC 17/1 พี่น้องครับ นะฮะ แม่ก็คือ CC 34นะครับสาย X-ray 825ครับผม นะฮะ สาย X-ray 825ตัวนี้ ยังไม่เคยทับ นะครับยังไม่เคยทับเพราะฉะนั้นแล้ว ใหญ่ๆหนาๆแบบนี้พี่น้องครับ นึกภาพว่าเมื่อเขาโตเต็มร่างอายุ4 ปี 5 ปีไปแล้วเนี่ย วัวตัวนี้จะโตแค่ไหนฮะนั่นคือ อนาคตพ่อพันธุ์ที่ผมได้บอกไปเลยนะครับ ราคาขายครับผม เป็นราคาขายจริงเลยนะครับ นะฮะเป็นราคาขายจริงเลยเนื่องจากว่าทุกอย่างมันรวมอยู่ตรงนี้ฮะ นะครับเม็ดสี นะครับ ความโบ๊ทนะฮะตะโหนกลึงไข่แข้งขา อยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับเนี่ยฮะ ดูครับ โลโก้ชัดเจนมากๆครับบวก K บวก41ไข่ใหญ่ด้วยพี่น้องฮะลึงสวยฮะพี่น้องดูนะครับ ลึงเนี่ยสวยมากๆครับนะฮะปลายลึงดำไข่ดำ คลิปนี่ไม่ต้องห่วงครับผม ดำสนิท เกือบทั้งใบเลยเนี่ยฮะดูนะครับหน้าตาอย่างหล่อฮะ หล่อแบบเข้มๆนะครับตามสไตล์ของ พ่อพันธุ์ละครับนะฮะเรื่องของรอยหยักรอยย่นเนี่ย ไม่ต้องถามถึงครับตัวนี้นะฮะ ราคาขายครับผม 80,000 บาทถ้วนครับ นะฮะ 80,000 บาทถ้วนโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ โทรก่อนได้ก่อนนะฮะโดยเฉพาะตัวนี้ผมว่าไม่นานละครับยังไงก็ ย้ายบ้านแน่นอนครับผม นี่คืออนาคตพ่อพันธุ์ครับโทรเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับพี่น้องครับผมให้ดูอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเนี่ยนะครับไม่มีกระไม่มีจุดไม่มีด่างนะครับ เป็นแดงโบ๊ทนะฮะเม็ดสีเนี่ย โอ้โหสุดยอดพี่น้องครับนะฮะนี่คือเม็ดสี ใน ความต้องการของ หลายๆท่านเลยนะครับก็คือ ส่วนหน้า ครึ่งของส่วนหน้าเนี่ยออกดำเข้มนะครับ ส่วนลำตัว ออกแดงน้ำตาลส่วนท้ายออกดำนี่คือ วัวโบ๊ทขนาดแท้เลยครับนะฮะวัวโบ๊ทขนาดแท้เลยนี่ครับผม นี่นะฮะเมื่อกี้เขาโดนลวดนะครับก็เลยมีสะดุ้งนิดนึง นี่แหละครับผมดูท้ายฮะ นี่ครับ ดูครับความใหญ่ความหนาความลึก รวมตัวอยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับวัวอายุ16เดือนนะครับ เป็นวัวที่ไม่ได้อัดอาหารไม่ได้ทำประกวดอะไรนะครับก็คือ กินเท่าที่มีนะฮะกินตาม วัวฟาร์มทั่วไปนะครับก็มีหญ้ามีฟางนะฮะแล้วก็อาจจะมีอาหารข้นเสริมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับแต่ถ้าไปอัดไปบำรุงดีๆตัวนี้เนี่ยผมว่า ใหญ่มากด้วยครับตัวนี้นะฮะโทรเข้ามาครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย ตัวถัดมาพี่น้องครับ ตัวเมื่อสักครู่ว่าใหญ่ เจอตัวนี้ ใหญ่กว่าเยอะพี่น้องครับ ดูฮะแต่ว่าเป็นวัวเทานะครับผม มาฟังประวัติกันเลยนะฮะตัวนี้นะครับมิสเตอร์ VE11 นะฮะ VE11 เนี่ยเกิดเมื่อวันที่2เดือน4 2022 ครับนะฮะอายุ ถ้าไล่ตามใบเพชรเลยก็คือ2ปีกับอีก10เดือนพี่น้องครับนะฮะยังไม่ถึง3ปี เหมือนที่ผมได้เกริ่นเมื่อต้นคลิปให้ฟังเลยนะครับนะฮะ ตัวพ่อนะครับผม V8 195/8 ครับสาย JDH นะฮะตัวพ่อนะครับ ส่วนแม่ฮะ แม่ก็คือ Miss VE 109 ครับขออภัยสาย HK นะฮะก็ไม่แปลกแล้วครับ สายบน JDH สายล่าง HK นะฮะ ถึงได้ส่งลูกออกมาได้ใหญ่ขนาดนี้ครับส่วนสูงวัดแล้วนะครับวัดแล้วก่อนที่จะมีการถ่ายทำพี่น้องครับ สูงถึง165บวกฮะตัวนี้ นะครับสูงถึง165บวกเลยทีเดียว นะครับตัวนี้ทับได้แล้วนะฮะ นะครับมีผลงานออกมาแล้วด้วย นะครับเป็นวัวเทาโบ๊ทนะฮะแล้วก็โบ๊ทเข้มด้วยนะฮะเข้มยังไงมาดูครับเข้มใน ความหมายของพูดจาภาษาวัวก็คือ1พี่น้องครับขลิบ หูเนี่ย ดำรอบใบเลยนะฮะ นะครับถ้าโบ๊ทธรรมดาเนี่ยขลิบอาจจะดำแต่ดำไม่เยอะบางทีดำซีกเดียวดำหน่อยเดียว นะครับ รวมไปถึงจนถึงขอบตาล่างพี่น้องครับนะฮะ ขอบตาล่างก็เป็นสีดำนะครับไล่เรียงลงมาข้อเท้านะฮะ ข้อเท้าทั้งสี่ข้างเนี่ย สวมถุงเท้าสีดำด้วยนะครับ ดูนะฮะ นี่ผมไล่ความโบ๊ทให้ดูก่อนนะครับ ถัดมาฮะเป็นลึงนะครับ ปลายหนังหุ้มลึงเนี่ยก็เป็นสีดำพี่น้องครับ ที่สำคัญถัดมาอีกก็คือ ไข่ของเขานั่นเองฮะนะฮะถังเก็บน้ำเชื้อครับ ดำครึ่งใบ พี่น้องครับ นี่คือ สุดยอดของคำว่าเทาโบ๊ทนั่นเองนะครับสำหรับสาวกวัวเทานะฮะตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสูง165บวกกระดูกแข้งขาเนี่ยใหญ่มากๆครับนะฮะแล้วเป็นวัวที่รูปร่างโครงสร้างเนี่ยสวย smooth มากๆเลยทีเดียวพี่น้องครับราคาขายนะฮะเป็นราคาขายเลยนะครับเนื่องจากว่าขายถูกจริงๆวันนี้ งดต่อรองก็แล้วกันนะฮะ ราคาขายครับผม 65,000 บาทพี่น้องครับ โอ้โหวัวยังใช้งานได้อีกหลายปีเลยนะฮะและวัวยังโตได้อีกนะฮะยังไม่เต็มร่างนะครับ วัวยังไม่เต็มร่างนะครับเพราะว่า ไล่ตามใบเพชรแล้วเนี่ย2 ปี 10 เดือน อย่างต่ำๆวัวเต็มร่างก็ประมาณ4 ปีพี่น้องครับนะ4 ปี 5 ปีเลยทีเดียว นะครับกว่าจะเต็มร่างตำหนิอย่างอื่น ไม่มีครับนะฮะหนังหนาขาใหญ่ลึงสวยไข่สวย กีบดีด้วยตัวนี้นะฮะกีบธงกีบเท้าข้อขาหลังเนี่ยดีมากๆครับดูฮะ กระดูกใหญ่ท้ายสวยมากพี่น้องดูนะฮะช่วงท้ายไล่ลงมาหา ช่วงขาต้นขาเนี่ยกล้ามเนื้อเกาะลึกดีตัวนี้นะครับราคาขายคืออิงเนื้อครับนะฮะเอาตรงๆนะฮะถ้าพูดแบบไม่ให้เจ้าของอย่าโกรธผมแล้วกันนะครับเจ้าของวัวตัวนี้เนี่ยซื้อราคานี้แล้วไปขุนขายกำไรเพียบเลย เอาตรงๆเลยแบบนี้เลยแต่ว่าคือเสียดายพันธุกรรมนะครับนะฮะเสียดายพันธุกรรมวันนี้เปิดแบ่งให้ท่านเอาไปคุมฝูงก็แล้วกันนะครับราคา 65,000 บาทครับผมโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอได้เลยครับ ลำดับถัดมาพี่น้องครับ ลำดับต่อไปนี้นะฮะคู่นี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวสาวน้อย สำหรับคนงบน้อยที่อยากเลี้ยงวัว ที่มีพันธุกรรมชัดเจนนะครับ มีใบเพชรมีใบพันประวัตินะฮะ สำหรับคนงบน้อยๆฮะห้ามพลาดครับ2คู่1คู่แม่ลูกแล้วก็ เพศเมียอีก1ตัวนะครับ ฟังประวัติก่อนเลยครับนะฮะนี่คือเอาตัวแม่ก่อนนะครับ Miss KNN Landing 001 พี่น้องครับนะฮะเกิดเมื่อวันที่ 25 เดือน 2 2019 อายุประมาณ 6 ปีฮะให้ลูกมาแล้ว 2 ตัวตัวนี้ตัวที่ 3 นะครับผมนี่ฮะ ตัวที่ 3 นะครับเดี๋ยวให้ดูประวัติของลูกด้วยนะฮะว่าเป็นลูกใคร ฟังประวัติของแม่ก่อนแล้วกันนะฮะตัวแม่เนี่ยสูงประมาณ140บวกลบนะครับอันนี้ก็วัดแล้วเหมือนกันนะฮะ จดทะเบียนเป็นวัวเทานะครับนะฮะใบเพชร ก็เกรดชัดเจนนะครับผม ดูฮะจุดเด่นก็คือในเรื่องของความยาวของลำตัวนะครับ พ่อของเขาคือ Miss PC Sir จินแมนโซ 473/3 ครับตัวนี้นะฮะ ตัวพ่อของแม่นะฮะตัวพ่อของตัวแม่นะฮะ ส่วนแม่นะครับ Miss PC 277/2 เป็นสายของ HK พี่น้องครับ นะฮะสายของแม่ของแม่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวลูกฮะ นะครับ ตัวลูกเดี๋ยวรู้ลูกหน่อยนะฮะเนี่ยนะครับส่งลูกออกมาเป็นสีแดงครับ นะครับเพราะว่าพ่อของเขาคือ มิสเตอร์435นะครับ435เนี่ยแอดก็จำไม่ได้ว่าชื่อจริงชื่ออะไรนะฮะเอาเป็นรหัสนะครับ435นะครับ ถ้า437น่าจะเป็น investment นะฮะ SQ ใช่ไหมฮะ อ๋อ LITQ นะครับผมขออภัยนะฮะผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ เอาละครับตัวลูกนะฮะ เกิดเมื่อวันที่10ตุลาคม2567อายุ4เดือนนะครับ ตัวนี้ก็แดงโบ๊ทฮะคลิปมาแต่เด็กเลยเนี่ยแหละครับอายุ4เดือนครับผมดูฮะ ตัวนี้แน่นมากๆฮะเนื้อตัวเต็มดีมากๆครับอายุตามวันเดือนปีเกิดเนี่ยอายุแค่4เดือนเอาละครับพี่น้องครับทีนี้ ฟังราคาขายฮะวัวที่มีใบพันประวัติชัดเจนแบบนี้นะครับโลโก้ตรงกับใบเพชรนะครับ ราคาขายแม่ลูกฮะ 45,000 บาทพี่น้องครับ นี่ก็ลอยเนื้ออีกแหละนะฮะนี่ก็ลอยเนื้ออีกนะครับแม่ลูก 45,000 บาท โทรเข้ามา ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนั่นแหละฮะดูมุมไกลๆครับเนี่ยฮะแบบนี้ฮะพันแท้เลือดร้อย แม่ลูก 45,000 นะครับ หาที่ไหนได้ครับผมหาที่นี่แหละครับช่องพูดจาภาษาวัวโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอได้เลยครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูตัวต่อไปกันเลยครับที่ผมบอกว่า งบน้อยแต่อยากเลี้ยงวัวที่มีพันธุกรรมชัดเจน วันนี้อยู่ตรงหน้าจอเนี่ยแหละฮะ นี่คือสาวน้อยที่ผมมองว่า รูปร่างเขาเนี่ยสวย smooth มากๆครับ นะฮะสวย smooth มากๆนะครับ นี่คือ มิสนะฮะ WW 049 ครับ โลโก้ชัดเจนนะฮะ049 ครับเกิดเมื่อวันที่ 22 เดือน 4 2024 ปัจจุบันอายุ 10 เดือนครับผมนะฮะส่วนสูง เมตร 20นะครับอันนี้วัดแล้วนะฮะถ้าบวกลบก็นิดหน่อยฮะ1เซน2เซนไม่เกินนั้นครับ นะครับ1เซน2เซนไม่เกินนั้นพ่อมาฟังสายพ่อก่อนเลยนะฮะ พ่อของเขาคือ มิสเตอร์ บอยเรสพาสปอร์ต84นะครับก็แน่นอนฮะถ้ามาอย่างนี้ก็สายพาสปอร์ตแน่นอนละครับ สายแม่ครับผมมิส โยใบเฟิร์น127สาย HK นะฮะ เอาอย่างนี้นะครับ ถ้ามีบอยขึ้นหน้า ผมอนุมานว่าบอยบาร์มันแน่นอนนะครับใครที่เล่นบาร์มันพันธุ์แท้ไม่รู้จักบอยบาร์มันก็เชย อันดับที่2แม่ โย ใบเฟิร์น ผมอนุมานว่าของพี่โย นะฮะนั่นก็ทั้งบาร์มันและก็บีฟมาสเตอร์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมไทยบีฟมาสเตอร์ด้วย พันธุกรรมของ2ฟาร์มดัง2ฟาร์มใหญ่มารวมอยู่ในตัวนี้ฮะ เนี่ยครับแล้ว สายพันธุกรรมที่สูงขึ้นไปกว่านั้นก็คือของนอกทั้งนั้นเลย นะครับพาสปอร์ตด้วยแล้วก็HK ด้วย นะครับ พี่น้องครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ราคาที่จะแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงเนี่ยตัวนี้นะครับ ราคาฟังให้ดีนะฮะฟังไม่ผิดนะครับ 30,000 บาทพี่น้องครับพันธุ์แท้พันธุกรรมชัดเจนนะฮะอายุ10 เดือนผมว่าตัวนี้อนาคตไกลเนื่องจากว่า body ของเขาเนี่ยมาดีเหลือเกินพี่น้องสังเกตแผ่นหลังสังเกตเส้นหลังฮะเป็นวัวที่เส้นหลังดีกระดูกแข้งขาถือว่าใช้ได้ครับสำหรับวัว10 เดือนมาดูหน้าดูตาใกล้ๆสักนิดหนึ่ง นี่ฮะเป็นแดงโบ๊ทเหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับเป็นแดงโบ๊ทฮะคลิปดำนะครับ มาดูท้ายสักนิดนึงนะฮะเครื่องเพศก็สีดำสนิทเลยพี่น้องนะครับมุมนี้จริงๆแล้วผมไม่อยากจะถ่ายเนี่ยครับเพราะว่า มันย้อนแสงนะฮะยิงเอาตะวันชัดเจนเลยนะครับไม่เป็นไรฮะทุกอย่าง ประกันคุณภาพประกันตำหนินะครับโดย พูดจาภาษาวัวนะครับที่ผ่านมาก็คือ แอดรีวิววัวเนี่ยไม่เคยเกินจริงอยู่แล้วนะครับวัวที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยไม่เคยโดนตำหนิไม่เคยโดนตีกลับครับนะฮะอันนี้การันตีได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะวันนี้ทุกตัวนะครับที่ท่านได้ดูการรีวิวทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็คือกติกาการขายเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าท่านถูกอกถูกใจแล้วก็มัดจำเลยครับ 30% นะฮะทุกตัวนะครับอยากได้ตัวไหนก็ว่ามา มัดจำ 30% นะครับส่วนที่เหลือคือจ่ายวันที่ รถมาขึ้นวัวนะครับแอดมิน พูดจาภาษาวัวรีวิววัวไม่มีเก็บเงินปลายทางครับวัวทุกตัวรับประกันตามที่บอกไปในการรีวิวนะครับซึ่งตัวนี้ผมมองว่าอนาคตดีมากๆครับ 30,000 บาทผมว่า ไม่น่าเกลียดเลยนะสำหรับราคานี้นะครับเอาละครับพี่น้องครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พูดจาภาษาวัวนะฮะท่านมีวัวมีควายนะครับต้องการรีวิวผ่านช่องพูดจาภาษาวัวหรือว่าไลฟ์สดทาง Facebook แล้วก็ ช่องพูดจาภาษาวัวยินดีรับงานทุกเคสทุกรูปแบบ ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะฮะเพื่อ ให้ทุกคนได้ดู ทั่วๆให้เท่ากันวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ